สวัสดีครับ
อ่าพี่ออฟ
ครับผม
วันนี้ต้องขอมาจับเข่าคุยจับ
ได้เลยจับเขาคุย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโอ้โหปีนี้ Domumdi ก็คือมีซีรีส์แบบเรียกว่าคือฮาหลายตัวมาก
โอ้ขอบคุณครับ ก็เขาเรียกว่าไงครับ หลังจากที่เราก็พักซีรีส์ไปสักช่วงหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าเข้มข้นแหละสำหรับการทำซีรีส์ของใน Domumdi ครับ
อ่า
ก็ดีใจเพราะว่าเราเราเองก็ปล่อยมาแล้วก็เช็คกระแสเนาะก็ค่อนข้างที่จะแบบเกินความคาดหมายเหมือนกันสำหรับแต่ละตัวที่ปล่อยไปครับก็ดูแบบแฟนๆรอคอยเยอะมาก
แต่ว่าเป็นแบบว่า big project หมดเลยอ่ะ
ใช่
เออตั้งแต่
เป็นบิ๊กโปรเจกต์หมดเลย
Zomvivor
ครับ
เออที่ทุกคนก็คือแบบเฮ้ยรอจะดูกันมากอืม
ใช่ ใช่ไหม ก็ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานมากไม่ได้คิดว่าจะยาวนานขนาดนี้จริงๆครับแต่ว่าพอทำจริงๆแล้วว่าเราพูดตรงๆว่าเราก็ไม่อยากแบบคือตอนนั้นก็ตัดสินใจกันอยู่นะครับว่าว่าเฮ้ยมันเลยไทม์ไลน์ที่เราคิดไว้อะเรายังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คิดว่าเอออย่ารีบเลยทำให้มันดีที่สุดดีกว่าแล้วด้วยความที่มันมันค่อนข้างเป็นงานที่ค่อนข้างจะแบบยากอะแล้วการรวมตัวของศิลปินแต่ละคนก็คือ
อันนี้คือเรื่องใหญ่มาก
ยากสุดๆเพราะว่าไม่ได้มีแค่เด็กค่ายเราอะครับมันมีแบบเด็กค่ายอื่นๆเยอะมากมายไหนจะพี่เวียไหนจะพี่ป๊อกอีกไหนจะแบบนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหลายท่านที่แบบมาร่วมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยไม่อยากเร่งถ่ายจนเกินไปด้วยครับเพราะว่าคิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เราต้องให้เวลากับมันมากๆอืม
ฝุ่นพร้อมออกจากเตายังคะ
ตอนนี้ก็ประมาณเขาเรียกว่าไงนะฮะยังอยู่ในเตาอยู่
อยู่ในเตา <laughs> อยู่ในเตารอสุก
<laughs> แต่ว่าก็เริ่มเริ่มและเริ่ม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 จะอุ่นพอให้แบบว่าเปิดออกมาบ้างนะฮะก็ตอนนี้ถ่ายทำเหลืออีกประมาณเท่าที่ทราบนะครับเหลืออีกประมาณแบบไม่เกินสี่คิวก็คือจะปิดกล้องแล้วครับก็คือ plan กันไว้ปิดกล้องเนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยแน่นอนครับ
แต่เรื่องนี้ทุกคนน่าจะต้องเข้าใจนะเพราะว่าเป็นการรวมตัวของโอ้โหแต่ละคน
ใช่ รวมตัวด้วยแล้วก็ด้วยความเนื้อหาเป็นซอมบี้อะครับเรามีการถ่ายแล้วเราไปตัดต่อลองดูในบางส่วนเราก็รู้สึกว่ามันดีได้มากกว่าเนี้ยก็ต้อง retake ใหม่
ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อย
ใช่ไม่ปล่อยเราก็รี reshoot ใหม่ใช่ reshoot ใหม่ในบางฉากซึ่งบางฉากเนี่ยเราใช้เวลาถ่ายแบบแค่สองฉากเนี่ยใช้เวลาไปหนึ่งวัน
ไม่คิดว่าจะต้องมีซ้ำไหมคะต้องแบบว่าจะไม่ยอมจนแบบ
คิดว่าเดี๋ยวถ้าเราตัดออกมาแล้วรู้สึกว่ามันยังอะไรแก้ได้ก็ก็คงต้องแก้ครับแต่ว่าณตอนเนี้ยก็มีบางฉากที่แก้ไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ฮือฮามากเพราะว่าปาปาไปสี่สิบกว่าคิวแล้วกับจำนวนตอนที่ประมาณแบบ
หนักหนาหกนะคะหกตอนนะคะ
ไม่กี่ตอนเองเท่านั้น ตอนนี้วางไว้หกตอนครับเพราะว่าเนื้อหาวางไว้ประมาณนี้ครับแต่เป็นหกตอนที่แน่นมากๆครับแล้วก็ทุกคนคงจะตกใจว่าสี่สิบคิวแล้วหกตอนเป็นไปได้ยังไงคือคุยกับใครทุกคนตกใจหมดแต่ว่าความเป็นผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบว่าบ้านเราถึงไม่ทำซีรีส์ซอมบี้
นั่นดิเออ
<laughs> เข้าใจแล้ว
เริ่มแบบว่าพอเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้ว
<laughs> คือเข้าใจแล้วว่าโอ้มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันด้วยความที่ซีรีส์อ่ะเอ้ยซอมบี้เนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบในหลากหลายประเทศเนาะเราก็อยากให้มันออกมาเป็นหนึ่งในอันที่มันโอเคอย่างเงี้ยครับอืม
<laughs> เรื่องนี้เรื่องเดียวก่อน ใช่ มันมีกลิ่นอายของความเป็นดูมันดิไหมคะ
กลิ่นอายความดูมันดิไหมผมว่ามีแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นซอมบี้ไทยด้วยเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าซอมบี้ของของเรามันก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอนครับมันก็จะมีบางอย่างที่โอเค มองคร่าวๆคือซอมบี้ก็คือซอมบี้แหละก็อาจจะมีบางอย่างที่เป็นมาตรฐานที่มันต้องเหมือนซอมบี้แบบอื่นๆที่เราเคยเห็นแต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของของเรา
คือเรียกว่าต่อให้เป็นซอมบี้ไทยด้วยกันก็น่าจะแตกต่างต้องเห็นคิวอย่างอื่นแน่นอน
มีความแตกต่างมีความแตกต่างต้องต้องตั้งใจดูทุกตอนเพราะว่าทุกตอนจะค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับซอมบี้ให้ทุกคนแบบสังเกตมากขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวคนจะบอกนะว่าหกตอนไม่พอ
ๆก็ถ้าเกิดว่ามันดีก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าใช
อ่า อ่านักแสดง่มีคิวให้ใช่ไหมคะ
ก็มีคิวให้แต่ว่าก็คงจะได้ประสบการณ์แล้วว่าเราคงต้องเผื่อเวลาไว้เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
มาอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าฮือฮาเพราะว่าเป็นแนวที่ดูมันดิแทบจะไม่เคยทำเลยเขมจิรา
ครับ เขมจิราต้องรอดใช่ไหมใช่ก็ จริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่อย่างที่เคยอย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบเราไม่เคยทำแนวนี้จริงๆครับตอนตอนที่
อืม
ตอนที่ได้ลิขสิทธิ์มาทำเนี่ยก็มีความแบบ คิดกันเยอะมากว่าจะทำออกมาเป็นในรูปแบบไหนแล้วก็เราเราเองเราก็มีโจทย์ของเรามีธงของเราว่าถ้าเราทำซีรีส์อย่างเงี้ยเราเรามีโจทย์ประมาณไหนครับก็เลยต้องหาตรงกลาง ก็ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับทางดูมันดิมากๆตัวผมเองผมก็ไม่เคยทำซีรีส์แนวนี้เอาจริงๆดูเองเรายังไม่ค่อยกล้าดูซีรีส์ผีเลยอะแต่ว่าพอเรามาทำอันเนี้ยก็ต้องไปทำการบ้านไปดูมากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ เออ อยากรู้เลยอะว่าทำไมพี่อ๊อฟถึงอยู่ๆแบบเฮ้ยเพราะว่าเรื่องเอาจริงๆคือเป็นนิยายที่ดังมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยทำไมถึงหยิบเรื่องนี้แบบเอามาทำซีรีส์
ครับ ครับ จริงๆก็มีคนแบบ
ดูโอ้โห
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ดูมีคนแท็กค่ายมาเยอะมากว่าอยากให้ทำเรื่องนี้ครับแต่ว่าตอนนั้นก็ลิขสิทธิ์ไม่ได้อยู่กับทางเราใช่ไหมครับพอถึงเวลาที่ลิขสิทธิ์อยู่กับทางเราเนี่ยก็ รู้สึกว่าก็เป็นความท้าทายของค่ายเพราะว่าเราก็อยากจะทำอะไรที่มันแปลกใหม่อยู่แล้วอย่างซอมบี้ที่เราทำมาเนี่ยเราก็ต้องการที่จะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราก็
เราทำได้
ทำได้หลายรูปแบบนะไม่ได้ทำได้แค่แบบที่ทุกคนแบบว่าคิดว่าเราทำซีรีส์แนวแบบจิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะทำซีรีส์อะไรที่มันดู แปลกตามากขึ้นอืม
ถือว่าเป็นปีที่ออกนอกกรอบเยอะที่สุดนะ
ใช่ออกนอกกรอบเยอะมากครับค่อนข้างเยอะเพราะว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบมี Zomvivor แล้วใช่ไหมมีเขมจิราแล้วก็มีข้ามฟ้าที่ก็ยังไม่เคยมีใครทำแนวนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องไปข้ามฟ้าเดี๋ยวขอเขมจิราก่อน
ใช่ พอเขมจิราเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าเป็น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 แนวที่เราไม่เคยทำจริงๆอะแล้วเราเราอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่แค่แนวเราไม่เคยทำนะก็ยังไม่เคยมีใครทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ขนาดนั้น
อืม คือ อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วพอเอาตัดสินใจทำเขมจิราเนี่ยคือเป็นน้องสองคนเป็นเก่งน้ำปิงหรือว่าเรามองว่าเออเออเรื่องเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับเก่งน้ำปิงถึงได้เลือกเรื่องนี้มา
ครับ คือจริงๆแล้วว่า
อะไรมาก่อน
อะไรมาก่อนใช่ไหมครับจริงๆผมมาพร้อมๆกันคือผมเห็นภาพเก่งน้ำปิงเล่นเรื่องนี้ตั้งแต่ นาทีแรกที่รู้ว่าเราได้
เราได้
ไอ พี นี้อย่างเงี้ยครับ
ไม่มีช้อยอื่น
ตอนนั้นน่ะไม่มี choice อื่นเท่าไหร่อืมไม่มี choice อื่น คือเขาเรียกว่าไงครับ มีในหัวเล็กน้อยบ้างแต่บางคนก็มีผลงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ gen สามพอดี แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศของ DMD Friendship พอดีครับ ก็นึกถึงเลย แล้วก็ลองให้น้องมาลอง cast เล่นๆส่วนตัวอย่างเงี้ยครับแบบเพื่อเช็ค
ใช้กับเราก่อน
ใช่แล้วก็ลองแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปไปสู่กระบวนการทีมงาน แล้วก็เห็นว่าเออสิ่งที่เราคิดมันมันไม่ผิด อันเนี้ยคือใช่ อืมใช่เลย อาจจะมีบางอย่างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเล็กๆน้อยๆ detail ก็คิดว่าเดี๋ยวเวิร์กช็อปไปทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ
ก็เรียกว่าเหมือนแบบมันเวลามันมาเหมาะเจาะพอดีทั้งคนและ
ใช่
และซีรีส์อะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช
แล้วพอเปิดตัวมาพี่ออฟโอ้โหคือฮาแบบ
่ คือฮามากผม
เออคือฮามากรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ผมก็ เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าจริงๆก่อนที่จะลงเนี่ยคือเกรงมากเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าคนคาดหวังซีรีส์เรื่องนี้เยอะมากๆจริงๆเพราะว่าก็มีแฟนนิยายที่มหาศาลมากๆแล้วก็มีคนติดตามแบบ
เหมือนมีเรื่องเป็นเรื่องเฉพาะเฉพาะแบบ
ใช
หลายอย่างมากที่ต้องเรียกว่าต้องทำการบ้านหนักเลยนะอืม
่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ดังนั้นน่ะเราเราค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าเกรงมากก่อนจะปล่อยจริงๆเราเขมจิราก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราถ่ายมาแล้วแค่ pilot นะแล้วไม่มีบางฉากที่รู้สึกว่าพอตัดออกมาแล้วไม่โอเคขอ reshoot ใหม่
นี่ไงนี่ไง
อืมขอ reshoot ใหม่เท่านั้นเพราะรู้สึกว่ามันออกมาเป็น first impression ของเราอะเราต้องทำให้มันดีที่สุดก็ก็มีมีเลยแบบยอมเปิดคิวเพิ่มอีกหนึ่งวันเพื่อ reshoot บางฉากที่เรามาดูแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเราเรามันไม่เชื่อแน่เลยอะถ้าเกิดว่าน้องเป็น feel นี้หรือว่าการออกมนต์แบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเราเราขอถ่ายใหม่อะไรเงี้ยแล้วตัวน้องเองก็ให้ความร่วมมือดีมากครับ
อ่า มีมีแบบเรื่องนี้มีความเรียกว่าแบบเหมือนความกลัวอะไรในด้านไหนบ้างไหมพี่ออฟ
ใช่ กลัวใช่ไหม
ใช่คือ
ผมว่าก็
คือไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับนะหมายถึงในหลายๆแอร์
อืม น่าน่าจะน่าจะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องเฉพาะทางมากๆเรื่องเกี่ยวกับเนาะแบบว่าเกี่ยวกับแบบบทสวดคาถาต่างๆหรือว่าพิธีกรรมต่างๆ
ใช่แล้วเป็นทาง ทาง ภาคที่เออ่
ใช ภาคแบบภาคอีสานด้วยหรืออะไรหลายๆอย่างครับก็ค่อนข้างที่จะทีมงานทำการบ้านกันค่อนข้างหนักเพราะว่าต้อง
ใช่
research จริงๆเรื่องนี้เราจะมาแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าทำมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับบางอย่างก็ต้องขออนุญาตแบบไม่ได้ขออนุญาตแค่แบบคนนะแบบว่าดินฟ้าอากาศอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็ค่อนข้างที่จะแบบเออเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับการทำงานครับ
เรียกเรียกว่าแบบพลิกเลยอ่ะเหมือนแบบไม่คิด
อืม
เหมือนหลายๆคนอาจจะไม่คิดว่าเออค่ายนี้จะมาทำสไตล์นี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ดูคนตกใจเยอะตอนที่ประกาศทุกคนดูแบบฮือฮามากแล้วก็
อืมแต่ไพลอตก็ยอดวิวไป
โอ้ยพุ่งมากแบบพุ่งเร็วมากครับแบบอันนี้ก็ขนลุกว่าแบบเฮ้ยคนให้การตอบรับเยอะขนาดนี้จริงๆอย่างที่บอกว่าก่อนปล่อยอะเกรงมากครับแล้วก็พอปล่อยออกมาแล้วก็เห็น feedback ที่ทางบวกมากกว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคชื่นใจกับสิ่งที่เราตั้งใจทำกันก็ดีดีใจครับแต่ว่าก็เห็นมีบางอย่างที่ที่มีคอมเมนต์ที่เราก็เอาเอาไปใช้ได้จริงเอาไปใช้ได้จริงครับผม
ก็คิดว่าน่าจะมาจากคนที่เขาอาจ จะรักและรอดู
ใช่รักแล้วรอดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เป็นแบบนี้ดีกว่าไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเออมันคลิกแล้วก็มันถูกต้องอ่ะเราก็เก็บไปใช้ซึ่งรู้สึกได้ว่ายังไงของจริงก็คือแบบมันต้องไปกว่าเราแบบแล้วยิ่งมีกำลังใจจากแบบว่าคนชมขนาดเนี้ยเราเรายิ่งมีไฟในการที่ทำงานอืม
กับ น้องสี่คนนะโฟกัสที่ที่สี่คนดีกว่า
ครับ
พี่พี่ออฟเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าสี่คนที่เราเลือกมากับ
โอ้ยดีดี
ตัวหลักขนาดนี้
ดีดีมากคือผมรู้สึกว่าเป็น cast ที่น่าสนใจมากๆสำหรับสี่สี่คนนี้ครับรวมถึงพี่กรีนด้วยคือมีคนแซวบอกว่า
อันนี้คือยิ่งใหญ่เกรียงไกรอยู่นะ
ใช่ทุกคนแซวว่าห้าคนนี้คือทุกคนร้องเพลงเพราะหมดเลยสงสัยแบบว่าต้องท่องคาถาเป็นบทเพลงอะไรอย่างงี้
เออ
<laughs> เห็นเห็นคอมเมนต์แล้วก็ตลกดีครับแต่ว่า
เออใช่ใช่ใช่
จริงๆคือหนึ่งเลยเรารู้สึกว่าน้องมีศักยภาพที่ถูกต้องตรง character ด้วยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นแหละ Domumdi คือคือเวลาผมทำซีรีส์เนี่ยผมก็จะคำนึงถึง character ในความเป็นไปได้ด้วยคือแบบเราจะไม่แบบฝืนจนเกินไปจนเรารู้สึกเองเราก็จะทำงานลำบากแต่อันเนี้ยน้องคือตรง character หนึ่งสองคือศักยภาพของน้องคือน้องเป็นคนที่มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยนอกจากนอกจากเรื่องของ production แล้วเนี่ยการแสดงก็สำคัญมากๆครับเพราะว่ามันต้องมันค่อนข้างหนักนะบทมันไม่ง่ายมันไม่ได้แค่เล่นไปเฉยๆอะมันดูมีอะไรข้างในตลอดเวลาก็แล้วเรารู้สึกว่าสี่คนเนี้ยทำได้แน่นอนแล้วการต่อยอดต่างๆของน้องด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นความสามารถทางการร้องเพลงของน้องเราเราก็มองภาพไปไกลว่าเออการที่เราสี่คนนี้มาเล่นมันเป็น
อืมอืม
cast ที่ strong มากอืม
เราเราอ่าอย่างเก่งน้ำปิงเนี่ยก็คิดว่าอ่าผ่านใน cast ส่วนตัวมาแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
และอย่างอ่าเฟิร์สกับเฟิร์สวันกับเติ้ลเออ
เติ้ล ครับเฟิร์สมันเติ้ล
มีมีแบบมี candidate อื่นไหม
จริงๆก็มีจริงๆก็มี candidate อื่นได้ทดได้ทดสอบไปหมดแต่สุดท้ายก็มาลงตัวที่ที่คู่นี้ครับอืมแล้วก็ก็รู้สึกว่าใช่คือจริงๆอ่ะเติ้ลกับเฟิร์สวันเนี่ยเขาเป็นคนที่มี
อ่า
character และมีความสามารถที่ที่ดีน้องก็เหมาะกับอีกจริงๆน้องก็เหมาะกับอีกเรื่องหนึ่งที่เราเราวางไว้เหมือนกันแต่ว่าพอมันมานั่งคิดดูดีๆแล้วลองมาทำเคมีตัวละครคือมันอาจจะไม่ใช่แค่เติ้ลกับเฟิร์สที่ต้องมาเออเออใช่เติ้ลกับเฟิร์สที่ต้องมาเช็คอะครับก็ต้องเป็นเติ้ลลองไปคุยกับพูดกับเก่งเฟิร์สลองไปเข้าคู่กับน้ำปิงอย่างเงี้ยครับว่าเออพอเขาเข้าคู่กันแล้วมันเข้ากันได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างมันก็คือลงตัวอืม
อ่าว่าเป็นยังไง เรื่องนี้หนักใจอะไรที่สุด
หนักใจเหรอผมผมก็คิดว่า ถ้าหนักใจอันอันดับแรกเลยก็คิดว่าความความคาดหวังจากผู้ชมนั่นแหละอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็ก็ค่อนข้างคือมันอาจจะไม่ได้เชิงหนักใจว่า หนักใจหนักใจในทาง negative แต่กลัวทำให้เขาผิดหวังมากกว่าก็เลย
นี่กดดันตัวเองนะ
ใช่ใช่มันมันเป็นความกดดันในเราต้องยอมรับว่าความกดดันเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็ต้องเอาความกดดันเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้สึกว่าคือเราจะต้องทำให้มันดีที่สุดนะโอเคมันอาจจะไม่ได้
<laughs> กดดันตัวเอง
perfect แต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันสมกับที่แฟนๆรอคอยอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เราแบบ กดดันแล้วก็แล้วก็กังวลแต่ว่าเราก็นอกนั้นก็น่าจะเป็นในส่วนของทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น acting หรือ production ต่างๆที่ ที่เราก็ต้องแบบทำให้มันดีที่สุดจริงๆอ่ะ
กับเรื่องที่แบบว่ามันคนคาดหวังเยอะขนาดเนี้ยแล้วเราเอาแบบเด็กใหม่แบบใหม่แกะกล่องหมดเลย
อืม ครับ
เออ
คือผมอะ ส่วนตัวนะรู้สึกว่าเชื่อใจในศักยภาพของน้องแล้วเราก็เห็นว่าน้องมีแววที่จะพัฒนาต่อได้และณปัจจุบันเขาเวิร์กช็อปกันมาแล้วเราเห็นว่าน้องโอเคขึ้นจากวันที่ถ่าย pilot อีกก็เลย ไม่ได้กังวลขนาดนั้นเรื่องนี้ครับอืมแต่ว่า อาจจะกังวลว่าน้องจะกดดันหรือเปล่าเท่านั้นแหละถ้าเกิดน้องกดดันก็อาจจะ acting ได้ไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็อยากอาจจะฝากให้แฟนๆให้กำลังใจน้องกันเยอะๆเพราะว่ากำลังใจสำคัญจริงๆนะอย่างหลังผมเองแบบ ผมแบบได้ได้เสพข้อความต่างๆเงี้ยมาทำให้เราเหมือนมีไฟในการที่จะทำอืม
น้องๆมีมาแบบ อะไรอ่ะ คุยถึงในเรื่องว่าแบบว่าเออกังวลหรือแบบ feedback อะไรพวกนี้
เอ่อส่วนใหญ่ก่อนที่จะปล่อยอะน้องกังวลกันมากครับแต่พอปล่อยไปแล้วน้อง happy กันสุดๆเลยดู reaction ทุกช่องทุกอย่างครับแต่ก็มีครับมานั่งคุยกันว่าอะไรที่เราควรจะปรับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้
อ่า
คือเขาเรียกว่าไงอะโอเค feedback ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องรู้ตัวว่ามันยังไม่ดีที่สุดเราต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมก็มานั่งคุยกันอย่างเก่งเขาก็รู้สึกว่าการใช้เสียงของเขาที่เขาอาจจะต้องปรับหรือการที่เขาจะต้องดูตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำปิงก็มีการแบบมาพูดคุยว่าแบบเขาอยากมี acting ที่มันดูแบบมีมิติกว่านี้อ่าเฟิร์สกับเติ้ลก็มาปรึกษาเหมือนกันว่าเอออยากจะทำไงให้ตัวละครมันดูมีมิติกว่านี้คือทุกคน ค่อนข้างที่จะแบบให้ความให้ความสำคัญกับ
มาขนาดนี้เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่เอ่ย
ตัวเอง อันเรื่องนี้ก็ปีหน้าครับปีหน้าชัวร์ๆแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ Domumdi ก็ค่อนข้างที่จะห่างหายจากการที่ on air ซีรีส์ไปสักพักหนึ่งตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบลุยถ่ายแบบทุกๆเรื่องที่เราแบบว่าได้ประกาศไป
ลุย อ่ะข้ามฟ้า
ข้ามฟ้า
ที่ทุกคนรอคอย
ที่ทุกคนรอคอยเหมือนกันใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้ติดอยู่ตรงไหนคะพี่อ๊อฟ
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ย มีบทที่มันปรับเนาะเพราะเราก็ได้ feedback จากแฟนคลับเยอะจริงๆว่าอยากให้มีการปรับบทในบางอย่างอยากให้เพิ่มน้ำหนักของตัวละครในบางสิ่งอะไรครับแล้วก็มีการรื้อบทแบบ ใช้คำว่ารื้อก็น่าจะได้แต่ว่า คือคือไม่
พี่อ๊อฟเพราะอะไรเพราะอะไรเราถึงต้องละเอียดกับเรื่องนี้ขนาดนี้
คือหนึ่งอ่ะผมว่าหนึ่งมีเวลาด้วยเพราะว่าจริงๆหลายคนเข้าใจผิดว่าทำไมเราดองไม่ยอมทำสักทีมันไม่ใช่คือว่าหนึ่งเลยเรื่องของบทที่เราต้องปรับเปลี่ยนให้มันให้มันดูมีมิติมากขึ้นในหลายขั้นตอน
อ่า
สองเลยคือคิวของน้องที่เราต้องยอมรับว่าซีนุนิวเนี่ยเขามีชื่อเสียงมากๆแล้วมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาแล้วตัวน้องก็อยากจะทำในหลายๆโอกาสนั้นถ้าเกิดสมมติว่าถ่ายซีรีส์นี้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่ายังไงแล้วแต่มันก็มีหลายโอกาสที่เราอาจจะไม่ได้รับจริงๆก็เลยคุยกันตกลงกับน้องว่า timing มันควรจะเป็นประมาณช่วงนี้แหละที่เราควรจะถ่ายทำก็ได้มีการ plan กันอย่างเรียบร้อยครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่บทเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วครับแต่ว่าที่บทมันใช้เวลามากๆเพราะว่าเรามีการใช้ที่ปรึกษาคนเขียนบทเนี่ยแบบระดับครูแบบจริงจังมากครับแล้วตัวผมเองผมได้มีโอกาสอ่านบท แบบไปบ้างแล้ว
ปรับ
ใช่ที่ปรับก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆแล้วแบบ คิดเลยว่าแบบโหแบบคือก็เครียดนะเพราะว่าอ่านแล้วแบบนึกภาพตามแล้วโห production ฉันแบบว่าฉันจะยังไงเนี่ยแต่ก็
เออมันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งเกรียงไกร
แต่ นี่ใหญ่มากแต่ก็แต่ก็สู้ครับเพราะรู้สึกว่าหนึ่งเลยเราก็ อยากคือซีนุนิวเนี่ยเขาก็ เขาเรียกว่าไงผมก็อยากจะต่อยอดให้เขาแบบไปไปอยู่ในแบบ อยู่ในแบบในอีกเลเวลหนึ่งที่มันแบบว่าที่ที่ที่ส่งเสริมน้องอะ
แสดงว่าเราก็คือ ก็คือตั้งใจ
ตั้งใจมาก
ที่จะแบบ ให้เขาเติบโตไปได้ยิ่ง
ใช่คือตอนนี้น้องก็เติบโตแล้วแต่ผมผมก็รู้สึกว่า ถ้าเราทำตรงนี้ดีแบบมันก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาน้องอีกเงี้ยครับอืม
ด้วยความเป็นซีนุนิวหรือเปล่าพี่ออฟพี่ออฟเลยรู้สึกว่าคือแบบ อ่ามันมันต้องพิถีพิถันมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราต้องพิถีพิถันจริงๆครับจริงๆต่อให้เป็นใครเราก็ต้องพิถีพิถันแหละแต่ว่าซีนุนิวเนี่ยเราต้องยอมรับว่าหนึ่งแฟนๆที่รักเขาก็เยอะมากจริงๆคือเราก็เข้าใจนะว่าแฟนๆหลายคนก็รอก็อาจจะมีแบบมีมีแบบอารมณ์บ้างว่าทำไมนานจังอะไรเงี้ยเราแต่เราก็พยายามทำความเข้าใจว่าเขาก็รอของเขาจริงๆอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากจะบอกเหตุผลว่าคือน้องเองน้องก็มีแบบหลายๆโอกาสที่น้องอยากจะทำจริงๆที่ผ่านมาแล้วน้องเองก็
อ่าว่าทำไมทำนาน แต่สองคนนี้ก็ มีอะไรที่อยากทำเยอะอยู่
ใช่น้องน้องอยากทำจริงๆแล้วเราก็รู้สึกเห็นเห็นด้วยเพราะว่าหลายๆโอกาสที่น้องได้ได้รับที่ผ่านมาจากผู้ใหญ่หรือว่าจากลูกค้าหรือจากแบบโอกาสต่างๆมันก็ยิ่งใหญ่จริงๆครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค แบบก็ให้น้องได้ทำไปแล้วตอนเนี้ยถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องลุยข้ามฟ้าแล้วก็ล็อกคิวอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วครับ
ในในช่วงที่พี่จะต้องมาแบบว่าเพราะว่าเหมือนข้ามฟ้าเนอะเอาจริงเราได้ยินมานานแล้วแล้วแฟนๆก็เริ่มจะแบบอุ๊ยฉันอยากจะดูแล้วอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะต้องมาให้น้องสองคนโฟกัสเรื่องนี้ไหม
ครับ เออ อืม ใช่ครับจริงๆ
แสดงว่าที่ผ่านมาคือปล่อยก่อนอยากทำอะไรทำไปก่อนไม่หมายถึงว่าหมายถึงปล่อยให้น้องได้ทำในสิ่งที่อยากทำไปก่อน
เดี๋ยวเรา ไม่จริงๆก็ไม่ จริงๆอ่าได้ทำโอกาสที่ผ่านมาใช่ใช่ใช่โอกาสที่น้องอยากจะทำทุกสิ่งแบบไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตแฟชั่นหรืออะไรต่างๆหรือว่าโอกาสแบบ ซีรีส์อื่นๆของน้องๆที่น้องได้รับไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็เปิดโอกาสหมดแต่ว่าตอนเนี้ยก็ถึงเวลาแล้วของข้ามฟ้าแล้วก็ประจวบเหมาะกับบท ที่ที่จะเสร็จแล้วครับคือหลายคนบอกว่าทำไมเขียนบทนานจังคือเมื่อเรามีเวลาเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแหละเนาะเราก็อยากทำให้มันแบบ อุดทุกอย่างให้มันออกมาให้มันให้มันโอเคที่สุดอืม
เรื่องนี้ต้องแบบ perfect แน่
ก็พยายามนะฮะคือผมว่าทุกงานมันคงแบบ perfect แบบลำบากอะเนาะถ้าจะแบบตรงตามใจทุกคนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากทำให้มันดีที่สุดครับก็อยากให้แฟนๆแบบหายห่วงได้เพราะว่าเราเองก็ลงมาดูกับเรื่องเนี้ยจริงจัง
ๆเราได้ดูเราแฟนๆจะได้ดูเมื่อไหร่นะคะเรื่องนี้ที่ที่แผน
ตอนเนี้ยเราจริงๆเลยนะเรา plan ไว้ปลายปีนี้ต้องต้องได้ดูแล้วก็ไม่ได้จะรีบถ่ายด้วยเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาน้องก็เวิร์กช็อปหนักมากบางทีเราลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวจะเนี่ย fitting บวงสรวงแล้วก็จะเปิดกล้องแล้วใช่แล้วก็จะรัวๆเหมือนกันแต่ว่า ตั้งใจว่าปลายปีนี้ว่าจะ on air ให้ได้แต่สมมุติว่า worst case สุดท้ายแล้วเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันรีบเกินไปแล้วมันไม่ดีก็อาจจะเป็นต้นปีหน้า
ไม่ยอมปล่อย
อืมแต่พยายามจะทำให้มันเป็นปลายปีนี้คือทุกอย่าง
<laughs> ไม่ยอม
plan ไปปลายปีนี้หมดแล้วครับอืม
ขอเรื่องคอนเสิร์ต
โอเค
อันยิ่งใหญ่เกรียงไกรของนิวนิวหน่อย
ครับ
เอออันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมการกันค่อนข้างที่จะประชุมกันแทบทุกวันครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่และยิ่งใหญ่จริงๆเราก็อยากจะทำให้สมเกียรติแบบเนาะ
สมเกียรติ
หนูนิวอ่ะขวัญใจมหาชนอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้ มันออกมาได้ดีที่สุดใช่แล้วก็น้องก็มีส่วนร่วมกับกับคอนเสิร์ตนี้เยอะครับก็คือน้องก็โตขึ้นน้องก็จะมีไอเดียแบบมากล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น
เรียกว่าคอนเสิร์ตนี้คือทำเพื่อเหมือนแบบเป็นเติมความฝัน
ใช่
เลยใช่ไหมคะของของน้องด้วย
ใช่ผมว่าหนึ่งเลยคือชื่อชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยก็น้องก็เป็นคนที่ช่วยคิดด้วยครับก็ช่วยช่วยกันคิดเพราะว่าหนึ่งเลยน้องเป็นศิลปินแหละผมอยากให้น้องมีส่วนร่วมกับกับงานที่ตัวเองเป็นศิลปแบบเป็นศิลปินอะมากที่สุด ก็ค่อนข้างที่จะเป็นความฝันของน้องหลายอย่างที่น้องอยากจะทำในคอนเสิร์ตนี้บวกกับน้องก็อยากจะต่อเติมความฝันของแฟนๆหลายๆคนด้วยที่คิดว่าแฟนๆอยากจะรอสิ่งนี้ก็อยากจะทำให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อตั้งใจหมายความว่าคือจริงๆแผนตรงนี้เนี่ยพอประกาศมาแบบโป้งมันแบบอ่ะทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าตรงนี้น่าจะต้องมีคอนเสิร์ตแน่แต่ว่าคือพอความยิ่งใหญ่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
จริงๆวางแผนมานานแค่ไหนพี่ออฟ
โหนานเพราะว่า อยากจะบอกว่า Impact เนี่ยเราไม่ได้คิวง่ายๆครับเราจองนานมากอันนี้จองจองแล้วจองอีกหลุดจองจองอีกคือแบบสวิงเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาจนได้คือ คือผมว่าตอนนี้ Impact ก็คือแบบว่า เนื้อหอมมากอะยากมากก็เลยเราเลยต้อง
หอมใจทุกคนก็
plan ใช้เวลานานมากๆครับอืมแล้วก็ แล้วก็การเตรียมตัวของน้องก็น้องก็ไปฝึกเทคนิคอะไรใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายที่อาจจะอยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นด้วยครับ ตัวเราเองก็เหมือนกันแบบ production ที่เราจะต้องทำในคอนเสิร์ตเนี่ยก็คิดว่าตระการตาที่สุดตั้งแต่เคยทำมา
เรียกว่ายิ่งใหญ่สมเกียรติ <laughs> สมเกียรติน้อง
มากสมเกียรติต้องสมเกียรติใช่
ใครที่แบบว่ารอนี่คือ
ใช่อยากให้มาดูกันนะแบบว่าแฟนคลับหรือแฟนเพลงของน้องก็คือไม่น่าจะผิดหวังอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วตอนนี้แบบบัตรรอบแรกก็ใกล้หมดแล้วไม่แน่ใจแบบว่าหลัง on air นี้แล้วอาจจะหมดแล้วก็ได้อ่าแต่ว่ารอบสองก็ยังมีอยู่รอบสองก็ยังมาได้
เออแน่นอน อยากให้อยากให้พี่ยอมพูดถึง อย่างเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าน้องนิวเนี่ยคือขึ้นชื่อว่าเป็นเป็น เด็กมหัศจรรย์
ครับ
พี่ออฟยังมีตรงส่วนไหนที่พี่ที่รู้สึกว่าคือแบบเดี๋ยวนิวต้องเปล่งประกายออกมาอีก
เยอะเพราะจริงๆน้องเองก็ยังยังยังเด็กอ่ะยังยังเป็นเด็กมหัศจรรย์อยู่อ่ะเดี๋ยวมีเวลาอีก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 เยอะเลยที่น้องจะสามารถที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเปล่งประกายในหลายๆส่วนได้อีกแน่นอน
แสดงว่าคือพี่พี่ออฟก็คือมองวางแผนไว้ให้ทั้งทุกคนเนาะอ่ะเอาวันอาจจะขอโฟกัสนุนิวนิดนึงว่าเขาด้วยความที่เดี๋ยวน้องจะมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเออตลอดไปจนถึงปีหน้าต่อๆไป
ใช่ใช่ อืมอืมอืม ครับ ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อเนี่ยพอหมดคอนเสิร์ตใช่ไหมครับก็จะข้ามฟ้ารัวๆแล้วก็จะมีโปรเจกต์พิเศษของน้องอีกที่คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการประกาศอีกอะไรเงี้ยคือน้องค่อนข้างที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากๆครับแล้วเราก็รู้สึกว่าความสามารถของน้องอ่ะมันไม่ไม่
ไม่จบที่ประเทศนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่จบแน่นอนใช่ใช่เพราะว่าเรามี
<laughs> จะต้องไปถึงไหนอีกบ้างนะ
จริงๆเราก็มี plan จริงๆเดี๋ยวทุกคนก็จะก็จะรู้สึกภูมิใจกับน้องไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะมี plan ที่จะออกเพลงเรื่อยๆมี collab อะไรพิเศษพิเศษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
พี่พี่ออฟมองเอ่อของนุนิวเนี่ยมองเป็นภาพศิลปินเลยหรือว่าเอ่อยังมีซีรีส์หรืออะไรตรงนี้
คือตอนเนี้ยเรามีเรามีผมว่าน้องเองก็อยากจะทำทั้งสองอย่างผมก็เคยปรึกคุยกับน้องเนาะว่าหนูนิวอยากโฟกัสที่ตรงไหนเป็นพิเศษไหมน้องก็บอกน้องยังยังชอบทั้งสองอย่างครับเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำสองอย่างเนี้ยควบคู่กันไปให้ดีที่สุดแต่ว่าโอเคภาพศิลปินผมก็เชื่อว่าน้องก็ชัดขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ผมก็แบบรู้สึกว่าน้องยังไงก็เติบโตเป็นศิลปินที่ดีแบบในวงการแน่นอนประกอบควบคู่กับนักแสดงที่ที่คิดว่าทุกคนก็น่าจะแบบชื่นชมน้อง
อืม
และชื่นชอบน้อง
เรียกว่าพร้อมกับการเป็น go inter แน่นอน
ตัวอินเตอร์ก็มี plan แน่นอนว่าแบบวันหนึ่งเราก็อยากจะพาน้องไปถึงจุดตรงนั้นให้ได้ครับ
มีเป็นห่วงอะไรน้องไหมคะเพราะว่าด้วยความที่น้องเด็กด้วยแล้วก็งานเยอะ
ก็เป็นห่วงสุขภาพห่วงสุขภาพเพราะว่างานเยอะจริงๆแต่ว่าน้องก็เป็นเด็กที่สู้จริงๆแต่ว่าตอนนี้ก็ก็ทางทีมก็พยายามที่จะช่วยแบบว่าจัดให้มันโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบให้กำลังใจน้องสู้ๆนะเพราะว่าน้องเองเขาเขาจะค่อนข้างอยากจะทำผลงานออกมาให้มันดีทุกอันเขาก็จะมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบ cheer up น้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
และอย่างงานคู่ด้วยกันซีนุนิวพี่ออฟวางแผนยังไงบ้าง
ครับ ก็งานคู่ก็เนี่ยครับมีข้ามฟ้า
คู่ขวัญแต่ตอนคู่ขวัญ
ข้ามฟ้าเคียงเธอที่ที่คิดว่าทุกคนไม่ส่วนตัวนะคือจะทำให้มันดีที่สุดก็แบบไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนไหมแต่ว่าบอกเลยว่าแบบตั้งใจมากๆแล้วก็คิดว่าข้ามฟ้าน่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็น <tsk> ขึ้นหิ้งอ่ะคือคือผมอ่านบทแล้วผมแบบโอ้โหยิ่งกว่าในนิยายอีกอ่ะเออมันมันแบบมันมันสุดๆมากๆเลยคิดว่าจริงๆเราก็ต้องต่อยอดอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆซีนิวอ่ะเราต้องยอมรับว่าน้องมีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยด้วยครับในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็มีติดต่อมาโดยตลอดคือบางทีอะหลายๆคนบอกว่าทำไมรับถี่จังจริงๆเรารับมาแบบเป็นปีแล้วจริงๆแล้วเราไม่รู้จะหาคิวตรงไหนเราก็ต้องเจาะคิวนี้ไว้อะไรเงี้ยซึ่ง ผมคิดว่าตัวซีนุนิวเขาก็ยังไม่ทิ้งกันนะครับผมก็มีอะไรผมจะปรึกษาน้องตลอดว่าตอนนี้เราอยากจะโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษไหมน้องก็ยังเหมือนเดิมครับน้องก็ยังเป็นคำตอบเดิมว่าน้องก็ยังอยากทำทุกๆอย่างที่ตัวเองตอนเนี้ยเป็นอยู่ให้ดีที่สุดใช่
โอเคอยากให้เราฝากถึงน้องๆละกันทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ่อที่อยู่กับเราเนาะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ก็ฝากผลงานของ Domumdi ด้วยนะครับอย่างวันนี้ก็มี fitting กี่หมื่นฟ้าของโทมัสก้องนะครับก็ก็เป็นผลงานที่เป็น feel good ที่เหมือนว่าทุกคนมองว่า Domumdi ก็ประมาณแนวนี้แหละอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆในตรงเนี้ยก็ไม่ได้ทำมานานมากแล้วเนาะนิยาย feel good หรือว่าซีรีส์ feel good อะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามด้วยเพราะก็มีนักแสดงเด็กใหม่ในในค่ายที่มาร่วมเล่นเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็จะมี Zomvivor
มีเด็กใหม่ด้วยอ่ะเออมีเด็กใหม่ด้วยฮือฮามากวันนี้
ใช่เด็กใหม่เด็กใหม่เพิ่มตลอด
<laughs> วันนี้ฮือฮากันมากน่ารักมาก
<laughs> น่ารักไหม ใช่ก็นะครับก็มี Zomvivor ที่ที่ก็เราก็กำลังจะทำให้มันเสร็จแล้วอีกนิดนึงเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะได้ทราบข่าวกันว่า on air ที่ไหน on air เมื่อไหร่แต่อย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยผมก็ไม่อยากจะรีบในทุกๆโปรเจกต์เนาะคือเราตั้งธงไว้แหละว่าจะ on air อะไรเมื่อไหร่แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันยังออกมาไม่ดีหรือยังออกมาไม่ perfect เราไม่ใช่คำว่า perfect ดิออกมายังไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่เราคิดอะเราอาจจะต้องใช้เวลากับมันอะไรเงี้ยครับแล้วก็โปรเจกต์ข้ามฟ้าเคียงเธอที่ทุกคนรอคอยยังไงก็มาแน่นอนปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้าแต่ว่าจะพยายามปลายปีนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าเราตั้งธงไว้ครับแล้วก็มีเขมจิราต้องรอดเนาะแล้วก็มีอะไรช่วยผมคิดได้นะ
รอขึ้นหิ้งเลย
<laughs> เขมจิรารอดที่ทุกคนต้อง
เพลงอีกเยอะแยะเลย
ต้องต้องติดตามแล้วก็คอนเสิร์ตนูนิวเนาะวันที่สิบและสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ที่ Impact Arena ครับบัตรวันแรกก็จะหมดแล้ววันที่สองก็ยังซื้อได้อยากจะบอกเลยวันที่สองนี่คือ
อย่าวางใจอย่าวางใจ
ถ้า ต้องมาจริงๆว้าวมากแบบอยากให้มาเพราะว่าสองวันมันมันไม่เหมือนกันวันแรกก็ว้าววันที่สองก็ว้าวแต่วันที่สองคือ recommend จริงๆนะฮะแล้วก็
อุ้ย โหพูดขนาดนี้
แล้วก็แล้วก็มีอ่ามีอะไรอีกนะมีพบเธอที่ทุกคน
โอ
ต้องรอนะยังมี
้
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันเพราะว่าตรงนี้มา
ต้องบอกทุกคนว่าเวลาน้อยจริงๆก็อยากจะคุยไปอีกเพราะว่าโอ้โหโปรเจกต์เยอะมาก
มีอีกแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็เดี๋ยวมีมีโปรเจกต์ลับๆอีกแน่นอนเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับแล้วก็มีโปรเจกต์นอกค่ายที่อยากจะขอฝากนิดนึงก็มีของน้องติวเตอร์ยิมแล้วก็ของมาร์คเจมส์เนาะที่เล่นด้วยกันครับเรื่องรักใต้บรรทัดก็เหมือนจะ on on air ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยก็เป็นโปรเจกต์อันนี้ไม่ใช่เป็นงานของค่ายเนาะไม่ได้เป็นโปรเจกต์ค่ายแต่ว่าก็คือเขาก็เหมือนมาให้เราแบบเอานักแสดงไปให้เล่นแล้วก็แบบว่าเอาทีมงานบางส่วนไปช่วยทำอย่างเงี้ยก็
ใกล้แล้วใช่ ไหมคะใกล้ได้ดู อ่า ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนรอดูด้วย
อืม ดีครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นชาวจีน
อืม
นะครับมามามาให้เราให้เราแบบว่าติดต่อแบบช่วยทำอะไรเงี้ยก็อยากให้รอดูรอติดตามครับ
ต้องรอติดตาม พอใกล้แล้ว
ใช่แล้วก็ดูไปคร่าวๆก็ดูแบบแปลกใหม่มากๆเหมือนกันแล้วติวเตอร์ยิมก็ทุ่มเทสุดๆมาร์คเจมก็คือแบบเป็นเคมีใหม่
เขาไปถ่ายที่นู่นด้วยใช่ไหมคะที่ จีนด้วย
มีถ่ายที่จีนด้วยใช่ถ่ายที่จีนด้วยครับ
อ่า
ใช่ตอนนี้น้องก็ไปจีน ใช่ถ่าย เอ็ม วี ที่จีนถ่าย เอ็ม วี ก็ถ่ายที่จีนซีรีส์ก็ถ่ายที่จีนบางส่วนครับก็
ต้องรอดู
ต้องรอดูแล้วก็มีของน้องเติ้ลน้องเฟิร์สวันอีกเรื่องหนึ่งเป็นมินิซีรีส์ใช่เป็นมินิซีรีส์ครับก็อันนี้ยังบอก
อ่าที่ไปรับบทนำ
detail มากไม่ได้เดี๋ยวรอให้ทางแบบ เจ้าของผลงานเขาแบบว่าออกมา พูด
Secret Love ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เลย
โอเคโอ้โหเรียกว่าแน่นๆแหละ
ฝากด้วย แน่นมาก
เอออย่าอย่ามาทวงนะตอนนี้อย่าอย่าเพิ่งทวง
<laughs> อย่าพึ่ง ใจเย็น
อย่าเพิ่งทวง โอเคขอบคุณค่ะพี่ออฟ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ